สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับวันนี้เรามีเหรียญรุ่นโชคทวีนะครับเป็นเหรียญพิมพ์เดียวกับ ยี่กอหงนะครับนะรุ่นเขาเรียกว่ารุ่น ทวีโชคอะไรที่อย่างเนี้ยของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยครับพี่นะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องหลายรายการนะครับนะรุ่นนี้จะไม่มีรายการลุ้นนะครับจะเป็นรายการจองนะครับ จะเป็นรายการจองข้างในจะเป็นเซอร์ไพรส์อีกทีนะครับนะเป็นรายการจองวันนี้มีเนื้ออัลปาก้านะครับแล้วก็ เนื้อมหาชนวนนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผมได้นะฮะ นี่ ตะกั่วจานมือของหลวงปู่ครับตะกั่วลองพิมพ์จานมือของหลวงปู่ได้มา5องค์ครับนะขอให้พี่ๆนะฮะติดตามดีๆนะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับมีเด็ดๆมาให้นะครับเดี๋ยวนี้ผมมาแกะให้เลือกกันเลยนะครับชอบถูกใจการไหนพี่นะเลือกกันชมได้เลยนะขอแวะกลางหน่อยนี่นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นรายการเนื้ออัลปาก้านะครับ อัลปาก้านะครับนะเดี๋ยวมาชมกันพี่นะครับอัลปาก้านะครับผมแจ้งเบื้องต้นหน่อยฮะอัลปาก้านะครับจะ ทางวัดเปิดให้จองอยู่ที่300บาทนะครับเปิดที่องค์300บาทนะครับราคาจองแต่วันนี้นะครับผมนะฮะจะมาเปิดให้ชมนะครับรายการไหนเด็ดก็จะขอบวกราคาไปนิดนึงนะพี่นะเพราะน้องจับจองมาให้พี่ๆนะครับได้รับชมกันพี่นะสามารถเลือกได้เลยนะครับนะ ฮะ รายการที่1นะครับนะรายการจองอยู่นี้อยู่ที่องค์ละ300บาทแต่วันนี้น้องมาเปิดให้หมดทุกองค์นะถ้ารายการไหนเด็ดไหนดีนะน้องต้องขอเพิ่มราคาไปนิดนึงนะครับเพื่อให้พี่น้อง ได้มีส่วนเลือกนะครับได้มีตัวเลือกนะครับว่ารายการนี้เด็ดนะราคาก็ต้องบวกขึ้นไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้น้องได้กำไรนิดนึงนะครับ300บาทนะครับ300บาทนะครับผม มีค่าจัดส่ง50บาทนะครับลืมแจ้งนะครับก็คือ รายการนี้เบื้องต้นเนี่ยเอางี้ว่าเดี๋ยวผมรวมให้รวมจะส่งให้เลยนะครับตามฟังตามราคาเอานะโอเคฮะรายการที่1เปิดมาครับโอ้โห นะครับแต่ผมอธิบายฟังด้วยว่านะแต่ละรายการสร้างจำนวนกี่องค์บ้างนะครับ มาครับรายการนี้นะฮะเปิดออกมาเป็นเนื้ออัลปาก้าเลขโค้ดเบอร์29นี่ฮะโอ้โหเหรียญสวยๆครับนะถ้าใครเคยบูชาของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะพิมพ์ที่เป็นยี่กะหงหน้าหลังนะครับนะเรื่อง รวยทวีโชคหรือโชคอะไรสักอย่างเนี่ยพี่นะโชคเหนือเมฆโชคเหนือเมฆ โอเคผมจำได้แล้ว รายการนี้ครับนะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ เนื้ออัลปาก้าฝังเพชร นี่ฮะ รายการนี้ฝังเพชรตัวสังคตินะครับรายการนี้จะสร้างน้อยมากรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่30องค์ในโลกนะครับสร้าง30องค์ในโลกนะครับย้ำว่า นะฮะเขาจะมี 6.1 6.2 6.3 6.4 6.5 6.6 แต่รายการนี้เป็น 6.2 จัดสร้างเพียงแค่30องค์ในโลกนะครับเป็น ในรายการเขียนไว้ชัดเจนครับเนื้ออัลปาก้าฝังเพชรครับโอ้โห แค่รายการแรกก็เด็ดเลยครับพี่นะแค่รายการแรกก็เด็ดเลยครับนะน้องขอที่350 บาทพอเหมือนราคาจองและค่าจัดส่งอะพี่น้องขอแค่350 บาทพอพี่สำหรับรายการแรกนะครับไม่สามารถลดได้จริงพี่นะครับเนาะเป็นรายการจองด้วยนะครับน้องก็ขอได้นิดเดียวนะครับได้องค์10-20 บาทนะ ทดถั่วไปโอ้โหมาอีกแล้วพี่ รายการนี้ฝั่งเพชรอีกแล้วครับเลขคนเบอร์28ครับเมื่อกี้29เลยโอ้โห เนี่ยฮะ นูนๆนะครับนูนๆพี่นะครับรายการนี้ก็350 บาทครับนี่ฮะเหมือนราคาเหมือนราคาจองอะพี่กำไรแทบไม่ได้นะครับแต่ถามว่าได้ไหมได้นะผมได้แค่10-15%เนี่ยฮะ นี่ฮะ100ยังได้15 บาทนะพี่ นะครับ200ได้30 บาทนะฮะ300ได้45 บาทประมาณนี้พี่นะครับ ผมจองทันก็มาแบ่งปันพี่น้องกันเนาะ รายการนี้นะฮะอย่างรายการนี้ผมถั่วให้ อย่างรายการนี้ผมถั่วให้ครับ นี่ฮะรายการนี้นะฮะจัดสร้าง123องค์นะครับรายการนี้จัดสร้าง123องค์ผมขอแค่300 บาท อย่างเงี้ยผมขาดทุนให้นะเท่าทุนให้นะครับอาจจะขาดทุนด้วยนี่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเพียวนะครับเลขค้นเบอร์70นะครับรายการนี้เอาไปพี่300 บาทนะครับจัดส่งฟรีนะครับโชคทวีครับนี่ฮะต่อมาฮะพี่ชายครับมารายการถัดไปครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4มาเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับโอ้โห เฮ้ย โอ้โหจับผมตกใจนึกว่าหน้ากากทองคำ นะครับเพราะเขามีหน้ากากทองคำด้วยนะพี่ โอ้โหรายการนี้ได้ค้นเบอร์79นะครับรายการนี้ได้ค้นเบอร์79ครับพี่เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ นี่ฮะรายการนี้จัดสร้างเพียง90เหรียญนี่ฮะเลขค้นเบอร์79นะครับจัดสร้าง90เหรียญพี่นี่ฮะรายการนี้เอาไป350 บาทครับนะครับ350 บาทนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการที่5ครับ รายการที่5นะครับน้องขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับมาเป็นทองคำที่ ปรับทองคำที่เหอะพี่โอ้โห เป็นหน้ากากทองทิพย์นะรายการนี้เนี่ยเป็นหน้ากากทองทิพย์อยู่นะฮะเลขค้นเบอร์18ครับรวมกันที่9พี่ เลขค้นเบอร์18รวมกันที่9ครับนี่ฮะ โอ้โหเอาไปครับ350 บาทพี่รายการที่5ครับนี่ฮะ ครับพี่ชายครับวันนี้เรามาไม่แค่อย่างละ5องค์นะต่อไปนะครับเป็นรายการมหาชนวนนี่ครับแต่เป็นเนื้อมหาชนวนรายการนี้อยู่ที่250 บาทนะครับราคาจองอยู่ที่250 บาทนี่ครับให้ดูเลย นี่ฮะ น้องได้มาอย่างละ5องค์นี่ครับ นะฮะได้มาอย่างละ5องค์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะพี่นะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ นี่ฮะ มาดูต่อพี่รายการชนวนนะครับย้ำว่าน้องได้มาอย่าง5เหมือนเดิมเนี่ย รายการชนวนพี่เปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้ครับ ปุ๊บ โอ้โห รายการนี้ครับมหาชนวนพี่สวยมากนะครับเหมือน ชนวนน้ำทองเลยพี่นี่ครับนะ สีสวยมากนะครับรายการนี้เนื้อมหาชนวน นี่ฮะ หุย รายการนี้พี่หลังจานมือ จัดสร้าง30องค์ในโลก เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวฮะเอาแล้ว กล้องไปไหนกล้องผมไปไหนพี่เห็นไหม เอางี้ป่ะพี่ส่องเนาะนี่นะ เลข8นะพี่ เอาแล้วฮะ โอ้โหจานมือนะพี่ หลังจานมือนะครับพี่รายการ 7.5 เลยครับ เลข8ด้วยนะครับ รายการนี้ผมขอแล้วกันนะพี่ นะฮะถือว่าผมขอแล้วกัน นะครับผมขอที่500 บาทนะครับผมขอที่500 บาทโอ้โหสุดจัดนะพี่รายการนี้ต่อมาครับรายการที่7ครับ โอ้โห รายการที่7เปิดมาครับพี่ รายการที่7เปิดเป็นหน้าทองทิพย์ครับมหาชนวน หน้าทองทิพย์พี่รายการนี้เอาไปครับ300 บาท เลข code number 131เอ้ย171ครับนะครับรายการนี้เอาไป300 บาทพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่8ครับ โอ้โหรายการที่8เปิดออกมาพี่โอ้โหชนวนน้ำชนวนสวยมากพี่ชนวนสวยมาก นะฮะ โอ้โห รายการนี้ครับเลข code number อยู่ไหนพี่216ครับ เลข code number 216พี่รายการนี้250 บาท นะฮะ250 บาทครับพี่นะ ต่อมาครับพี่ชัยฮะรายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการที่9ครับ รายการที่9เลข code number พี่176นี่ครับเลข code number 176พี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่300 บาทนะครับ300 บาทนะพี่นะรายการที่9นี่ครับ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10ครับเปิดออกมาพี่ รายการที่10เลขโค้ดเบอร์พี่130เนี่ย130นะพี่นี่ฮะ นะรายการที่10นะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนี่ครับที่300 บาทนะครับพี่นะรายการที่10นะครับ ต่อมาการที่11นะฮะนะเป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับถือว่าที่เด็ดเลยครับรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์หลังจานมือนะครับผมไปแย่งมาได้นะครับ5เหรียญนะครับไปแย่งมาได้5เหรียญนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับรายการนี้จะเหมือนกันทุกองค์นะครับแต่เป็นจานมือนะครับหลังเหรียญเหรียญละ500 บาทนะครับเหรียญละ500 บาทนะครับนะมีมา5เหรียญเท่านั้นพี่นะฮะหมดแล้วหมดเลยเนอะนะฮะมี5เหรียญเท่านั้นนะครับ จัดสร้างเพียง99องค์นะครับทุกองค์นะฮะเนี่ยรุ่นนี้รายการนี้ จัดสร้างเพียงแค่99องค์นะครับทุกรายการนี่ฮะ นี่ฮะเป็นรอยจานมือเป็นตะกั่วลองพิมพ์นี่ ฮะโอ้โหคลาสสิกจริงๆนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขโค้ดดีกว่า เลขโค้ดเบอร์24นะองค์นี้นะ หน้าเป็นหน้าปกตินะพี่นะพอเป็นตะกั่วลองพิมพ์ นะครับเป็นตะกั่วลองพิมพ์นี่ฮะ จานมือนะครับไม่ใช่จานหมึกนะฮะเลขโค้ดเบอร์24นะครับองค์ที่11เลขโค้ดเบอร์24นะ องค์ละ500พี่นะตะกั่วลองพิมพ์นะองค์ละ500หายากพี่ในหายาก ต่อมาครับองค์ที่12ครับ เลขโค้ดเบอร์25โอ้เรียงอะไรพี่ รายการเลขโค้ดเบอร์25ครับตะกั่วลองพิมพ์ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่13โอ้โห13เลขโค้ดเบอร์พี่4 5ไอ้85นะครับ85นะพี่นะ รายการที่13ต่อมาการที่14ครับ รายการที่14เลขโค้ดเบอร์57นะครับ รายการที่14เลขโค้ดเบอร์57ครับ นะฮะ ต่อมาครับรายการที่15นะครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่15ครับ เลข code number ฮะ98ครับโอ้โห ลองสุดท้ายพี่องค์นี้ รองสุดท้ายพี่น่าจะเด็ดเลยนี่ฮะ นี่ฮะจานมือนะพี่นะสวยจัดนะฮะ โอ้โห นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่สามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมากๆครับนะวันนี้มันมีแบ่งปันพี่น้องนะ15เหรียญเองนะครับนะยังไงก็ฝากขอบคุณนะพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณมากครับ